พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ก็มาแชร์กฎหมายนะครับเกี่ยวเรื่องของนะครับกฎหมายค้ำประกันเนี่ยไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับ แน่นอนครับเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยเกิดปัญหาค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นมาส่วนใหญ่มาจากการที่นะ ลูกหนี้เนี่ยก็ไม่ชำระหนี้นะฮะ ปัญหาจึงส่งผลให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องเข้ามาใช้หนี้แทนนะฮะ การเข้าค้ำประกันนั้นนะจะมีทั้งนะครับค้ำประกันโดยบุคคลหลายคนนะครับ เข้าทำสัญญาค้ำประกันผูกพันตนต่อเจ้าหนี้นะฮะ และนะครับมีกรณีที่บุคคลเดียวนะครับเข้าค้ำประกันต่อลูกหนี้นะครับ การเข้าค้ำประกันด้วยกันหลายคนนะฮะ ผู้ค้ำประกันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลูกหนี้ร่วมนะครับ นั่นหมายความว่าเจ้าหนี้จะบังคับให้ผู้ค้ำประกันคนใดคนหนึ่ง ใช้หนี้แทนนะครับจนหมดสิ้นนะครับหรือให้เฉลี่ยกัน หรือบังคับที่ใครมากน้อยอย่างไรก็ได้นะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นการค้ำประกันด้วยคนคนเดียวแล้วนะครับการเขียนในข้อสัญญาว่านะครับ ให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยมีความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับข้อสัญญานี้นะครับตกเป็นโมฆะนะครับขอย้ำนะครับ ถ้านะครับเป็นการค้ำประกันด้วยคนคนเดียว การเขียนในข้อสัญญาว่านะครับให้ผู้ค้ำประกันมีความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะฮะ ข้อสัญญานี้นะครับถือว่าเป็น โมฆะตามกฎหมายนะครับ ทั้งนี้นะครับหมายความว่านะครับสัญญาค้ำประกันเนี่ยยังคงผูกพันอยู่ และผู้ค้ำประกันเนี่ยมีสิทธิ์เกี่ยงนะฮะ มีสิทธิ์เกี่ยง ขอให้ลูกหนี้นะฮะขอให้เจ้าหนี้เนี่ยเรียกลูกหนี้นะครับชำระหนี้ก่อนนะครับหรือขอให้นะครับบังคับเอาทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนนะฮะ หรือร้องขอให้ชำระเอาจากหลักประกันนะฮะที่เจ้าหนี้ยึดถือไว้เป็นประกันได้นะครับ ครับ ผมย้ำอีกทีนะฮะผู้ค้ำประกันมีสิทธิ์เกี่ยงได้นะครับขอให้เจ้าหนี้เนี่ยเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนได้นะครับโดยสรุปนะครับ ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ